สวัสดีจ้า วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินวัน มางานกฐินจ้า มาเปิดคลิปอยู่ในวัดนี่แหละพี่น้อง ไม่เอาดอกไอติมอะไรกันแต่เช้าตะมืดกัน วันนี้ยายดวน มาเปิดคลิปงานกฐินจ้า ไปดูกันเลย
คุณมนศักดิ์คุณพี่วิสุนันท์โมทนาบุญนะครับครอบครัววิสุนันท์
แจกกันวุ่นๆพี่น้องเอ
ท่านผู้ช่วยอ้ยู่พจน์คุณพี่สมนึก
ย
คนกลางนะครับและครอบครัว ร่วมอนุโมทนา นะครับ300 บาทนะครับอุทิศส่วนบุญให้คุณพ่อเลื่อนคุณแม่สุดี คุณพ่อจันคุณพ่อเลื่อน
ลงทานได้พี่น้อง คนแยะยะ ยั่วยะยั่วยะ
ตามนะครับที่วาชนแล้วก็อนุโมทนาบุญ เด็กหญิง ชาลันทิตานะครับตลาดคนกลางนะครับ100 บาท คุณสายรักคุณปฏิการและครอบครัวนะครับ100 บาท
อย่า
หมู่ที่
งานกฐินโรงทานเด้อพี่น้องเด้อ
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ มาแล้วก็ ให้ยกแจกอาจารย์เลยนะครับ พี่น้องเพราะว่าถ้ายังลังเลพี่น้องจะไม่ได้ร่วมงานกฐินนะครับพี่น้องก็เชิญชวนนะครับช่วงนี้ก็ ลงทานมาแล้วก็
โอ้ แต่งตัวงามเบิดเดินสายดีคือกันเลยนั่น
สบายนะครับวันนี้ก็ไม่รู้จะหาบริการข้าวสารมามอบให้
แต่งตัวดีเดินสายดีเหมือนกันล่ะ ลำกันยั่วยะยั่วยะนะคน
พี่น้องที่มีข้าวหุงก็ไปรับได้เลยพระสงฆ์ท่านไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นรูปใดรูปหนึ่ง
โรงทานเด้อพี่น้อง ใครผ่านมาก็มางานกฐินวัดตลาดเจียบป่ารังเด้อจ้า เอาพอสมควรนี่
ถ้าท่านประธานพี่น้องกินรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็มารวมกันเลยเราจะได้แห่รอบ
คักนะมึง เออ ดูเด้อดูไม่กินปากแดงลำไอติมแต่เช้าเลยพี่น้อง
ศาลาการประเรียนเพราะว่าเรายังไม่มีอุโบสถนะครับ
อุ่นยายคำ
ถ้าเราโชคดี ปี 2562 นี้
ทำบุญ ว่ายายแม่มมาทำโรงทานวันนี้
เราผ่านแล้วเราจะถือว่าไกล
โรงทาน
ข้างบนก็จะมีคุณครูสนัทนะครับดีวรศักดิ์
ต้องถ่ายรูป งานกฐินสามัคคีวัดตลาดเจียบ
ที่อาจารย์นี้ก็คุณ
ไปยังก็มาวันนี้
นะครับไม่ใหญ่นะครับ
เด้อนะ
เยอะ กำลังนะครับ
เป็น โรงทานวัดตลาดเจียบป่ารังจ้า
จะช่วยเสริมงานหรือเป็นปีกให้นะครับเป็นปีกที่ว่าจะคอยบำรุงไฟ
มีทำโรงทานนะ
แล้ว
ตอนนี้ได้มากันร้านนี่ เราได้ละมา
มีไอ้แล้วเขามาแต่ตัวก็หัวใจนี่นะ
มาตะโกน
เออ
เราเอง
เออ
ก็ หน้าตรงกลางของบ้าน
โรงทาน
แล้วก็พี่น้องคนตำบลหนอง
มาแป๊บนึงรุมรำรุมรำน่ะ
ง่ายก็รุมรำรุมรำ
รุมรำที่หมดแล้วน่ะ
อะไรก็ได้จะได้ซื้ออันไหนเลยเราจะตอนทำเลย
นี่เขาดันเด็กเกี้ยวนี่เว้ย
เจียวจน
ไอ้กัด หวัดดีค่ะก่อนนะ หวัดดีค่ะ
เปิดคลิป
วันนี้ร้านกัดมาทำบุญเลยจ้า
ก็แจกกระถาง
ระวังนะนั่น
พี่น้องนะครับ
ออมสินคนอะไรตกหน่อยยายอุ้ยโบ คนตก
ถ้าไม่มาเราก็จะ
ไอ้กัดจะบังหนองด้วยกัด
เพชรนะคะ
ออมสิน สิน นี่ แล้วก็ลงหัวฟาดลงมาน่ะเนี่ย
มาเลยนะครับ
มองกล้องหน่อยยายดวนหน่อย